มาดูล็อกกี้ครับ195เกาะเทอร์โบมานะ ผมมาสุ เป็นพี่หลงครับ ใส่ตามน้ำหนักครับผมงานแถวนี้นี่จะไม่มีแบกเลยนะครับ นอกจากจะเป็นงานทอยดินปากบ่อจริงๆเนาะ งานทุกวันนี้เราก็ต้องเลือกกันไปเนาะ ก็เก็บไว้กินของหวานครับ ของหวานก็อดอีกใจเดียว ตุเลกันยาแล้วกันยาแล้วก็ ตุลาละเนี่ยเปี้ย ตุลาแล้วก็ เตรียมตัวเช็ครถให้พร้อมนะ ตอนนี้เราก็พักผ่อนแล้วเนาะพักผ่อนแล้ว แต่ก็จะอยู่ดันงานยาวหน่อยงานยาวก็ โดนหยุดเลยสั้นไปเลย ไม่รู้จะไปไหนเนาะก็เลยกลับมาตั้งหลักที่บ้านมัน ความฝันที่จะได้ซื้อ <laughs> นู้นอันนี้คงจะไม่ได้ซื้อครับ ก็งานราคาแบบนี้เนาะงานพอได้กินครับพอได้กินได้ส่งรถนะ โอ้ถ้าไม่มีเงินคลิปนะเราก็ทำงานเจียนตายอ่ะพูดตรงๆเลย ทุกวันนี้ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาครับ โอ้ มาเยอะเลยนะ ต้องขอบคุณพี่มาร์คซักเกอร์เบิร์กด้วยแล้วก็ YouTube เลยนะครับ ที่ทำให้เราได้มีวันนี้เนาะ อ่ะ พร่ำเพ้อจบไปแล้วมาดูของจริง ล็อกกี้ไม่มีวันตาย ยังไม่มีฮีโน่เข้ามาเลยหรือว่าจะเป็นเรากันนะเขาบอก เอาละครับขึ้นมาแล้วครับ หมดไหมหมดหมดไม่หมดหมดไม่หมดไม่หมดครับ ไป ชิวเลยครับ มาดูพี่หลงครับ ตัวนี้เป็นเบรกผ้าเบรกใหญ่นะท่านผู้ชม โอ้ถอยโลแล้วเอ้ยถอยไฮแล้วครับ ถอยวิ่งลงไปแล้ว แหม่เรียกกระจกมาถือได้ว่าสุดยอดมากเลยครับ ชอบ ทางก็เริ่มมีแข็งแต่ฝนออกมาอีกแล้วก็พร้อมจะลื่นเขาบอก โอ้มาแล้วครับล็อกกี้ล็อกกี้ โอ้ ตัวแรงตัวแรงตัวแรงภาคตะวันออกเลยเนี่ยคันเนี้ย โอ้ถังมันไม่400กว่าลิตรแล้วนะ มันตามต้นยูคาไปแล้ว วัยรุ่นล็อกกี้ เราจะให้ท่านผู้ชมมาอีกแล้ว เราจะให้ท่านผู้ชมนะครับได้ดูว่าการทำงาน ของรถ10 ล้อคันหนึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ อาจจะมีรถได้คันหนึ่งเนี่ย ถ้าสำหรับคนที่มีมาอยู่แล้วเนาะ บางคนมีมาอยู่แล้วก็ยังไม่ฟื้นเลยเพราะว่า ทำมาหาได้ใช้ไปครับทำมาหาได้ใช้ไป ไม่ได้ทำมาหากินไปครับทำมาหาไปใช้ไป ไหนจะเครื่องจะเกียร์ช่วงล่างเนาะ ถ้าเป็นฮีโน่นี่ก็ หมดเยอะหน่อยครับ ถ้าเป็นล็อกกี้นี่ก็หมดไม่เยอะนะล็อกกี้มันใหญ่แล้วนะครับ ตั้งแต่ไอโบขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าใหญ่แล้วครับมันไม่ค่อยพังแล้วครับ แค่มีเฟืองหลอกเจ้าที่อะไรมันเล็กไป รถแต่ละคันมีความสมบูรณ์ไม่เหมือนกันครับ เขามีความสมบูรณ์แต่จะสมบูรณ์จุดไหนเนาะ มาดูพี่หลงครับ ไม่หมดครับไม่หมด